ได้งานอีกแล้ววันนี้ครับ ทุกคน ทำทับหลังตรงนี้ เครื่องมือครบนะครับ บ้านพี่อ้นไม่ต้องห่วงโอซุกะเต็มครบชุดได้ตามสไตล์ช่างสามัญประจำบ้านไขควงกระแทกโอซุกะ821นะครับขันเลย โอ้โหเด็กคนใหญ่ ก็ใช้นี่เลยสกรูตัวยาวๆยิงอัดทะลุมาเลยนะครับเนี่ยยิงแบบนี้ นี่ แบบนี้เลยนะครับไวกว่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา DIY ที่จี้ปูนนะครับเอาของที่เรามีนี่เป็นโรตารี่นะครับปรับโบดสกัดเอาไม้มาลองนิดนึงก็ได้ แล้วเราก็กระแทกไป นี่ดูเห็นไหมว่าปูนมันจะยุบลงไป ตอนนี้ก็ทำการเทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยไว้ให้แห้งนะครับเดี๋ยวค่อยมาแกะแบบกันนะครับ
โอ้โห ถือว่าสวยเลยนะ
นี่นะ นี่ยังไงล่ะ
โอ้ถือว่าเนียนเลยนะอย่างเงี้ย
นี่ โรตารี่นะครับ ไม่ต้องละไม่ต้องซื้อละเครื่องจี้เหรอ